ชวนคุยเรื่องของ ตลาดรถยนต์นะคะ ซึ่งตอนนี้มีงานที่ชื่อว่า Big Motor Sale 2025 ที่ไบเทคค่ะนัดได้มีโอกาสไปชมงานมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเรียนเชิญท่านผู้บริหารเนี่ยมาพูดคุยให้ฟังนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบ 12 ปี 12 ปีพิเศษอย่างไร มีอะไรที่ต้องหาเวลา กันนะคะ เพราะว่าน่าจะต้องแตกต่างจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ เราไปพูดคุยกับคุณวิภาวีสิทธิโยธาคาร รองประธานบริหารทั่วไปการจัดงาน Big Motor Sale 2025 โดยบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งตอนนี้คุณวิภาวีอยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิภาวีคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ งาน
ค่ะ
Big Motor Sale 2025 ก็กำลังจัดขึ้นที่ไบเทคแต่ทราบว่าปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ จัดมาถึง 12 ปีแล้วค่ะ
คืองานของเราอะนะคะแบบจริงๆแล้วตั้งแต่แรกเริ่มที่ท่านประธานจัดงานคุณจรวยขันมณีแล้วก็ท่านประธานใหญ่จัดงานคือคุณมนสวรรค์ขันมณีเนี่ยท่านมองว่าเฮ้ยในช่วงกลางปีเนี้ยมันน่าจะทำให้แบบตลาดได้เคลื่อนไหวบ้างเพราะมันจะเงียบๆใช่ไหมคะใครๆเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบซบเซาช่วงที่ตลาดแบบไม่ค่อยเคลื่อนไหวท่านก็เลยคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราจัดสถานที่ให้คนซื้อรถกับคนขายรถมาเจอกันเนี่ยมันคงจะสร้างบรรยากาศดีๆให้เกิดขึ้นคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องแบบ ดูดีดูสวยแล้วก็ดูมีพลังในการซื้อและในการขายก็เลย เกิดงานนี้ขึ้นมาเราก็จะให้ชื่อเขาว่าเป็นงาน Big Motor Sale ซึ่งย่อมาจาก Bangkok International Grand Motor Sale คือตั้งใจว่าจะต้องเป็นงานที่ซื้อขายจริงๆ
ก็ ตอนแรกนึกว่าคำว่า big นี่คือโอ้โห very big แบบเป็นงานใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
<laughs> ในความหมายนั้นก็คือเมื่อเราย่อแล้วเราก็เป็นงานบิ๊กคือยังไงก็คือแบบเป็นคอนเซปต์ที่เราตั้งมาตั้งแต่ที่แรกแล้วว่ามันจะต้องใหญ่ต้องสวยต้องดีคนที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมาขายรถหรือคนที่จะมาซื้อรถก็ต้องมีความสุข มีความสุขชิ้นใหญ่ๆ อย่างที่เรียนค่ะ
อือหือ ค่ะค่ะปีนี้คอนเซปต์พิเศษอะไรบ้างไหมคะ เพื่อที่ ทางผู้ที่ไปชมงานนะลูกค้าต่างๆได้ผู้บริโภคได้เห็นถึงว่าครบรอบ 12 ปี มีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างค่ะ
ค่ะย้อนหลังไปนิดนึงว่า12 ปีที่เราผ่านงานนี้มาเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ ดูดีขึ้นเรื่อยๆกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบ อำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้บริโภคนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะคะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกันดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือทำยังไงให้คนอยากซื้อให้คนอยากขาย ท่านประธานก็บอกว่า สิ่งแรกก็คือเราต้องทำประชาสัมพันธ์ให้รู้กันทั่วๆว่างานเนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างก็ได้รับความร่วมมือจากบรรดาท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะก็จะมีจัดแคมเปญ นู่นนี่นี่นั่นต่างๆเนี่ยเพื่อเข้ามาเสริมเข้ามาสนับสนุนว่านอกจากที่โชว์รูมที่ท่านขายกันอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยมาที่นี่ก็จะได้รับสิ่งพิเศษเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่
ค่ะ
มันจะแปลกกว่างานอื่นๆที่จัดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยซึ่ง เราเป็นงานแรกที่มีเพลงประจำงาน บางท่านอาจจะคิดว่าไม่สำคัญแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในพอยท์ที่ว่าอยากให้จำติดหูนะคะแล้วก็ให้รู้ว่างานบิ๊กเนี่ยมันมีกลางปีนะเราสามารถเตรียมตัวไว้ที่จะไปขายหรือเตรียมตัวไว้ที่จะไปซื้อ
ค่ะ
นะคะเราเรียกว่ายกโชว์รูมมาไว้ที่นี่คือเอาให้ครบแบบมาแล้วแบบมาทีเดียวมาให้จบมาให้ได้เลยให้ได้เรื่องเลย
ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ต้องตระเวนไปหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆโชว์รูมนะคะก็ยกโชว์รูมของรถยนต์มาไว้ที่งาน
มาไว้ที่นี่แล้วก็จะมีทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งแบบ
ก็คือที่ไบเทคเลย มอเตอร์ไซค์ด้วยอ๋อค่ะ
คือมีให้เลือกหลากหลายใช่
อ่าฮะ
นะคะก็เป็นอะไรอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นคนฝั่งตะวันออกที่จะทำให้แบบเอาไปงานนี้แบบ เราได้ซื้อเราได้ขายหรือว่ายังไม่ซื้อยังไม่ขายในวันแรกๆก็ไปดูไว้ก่อนได้
อือหือ
และสิ่งที่จะยั่วยวนชวนใจมากก็คือบรรดาแคมเปญต่างๆที่ท่านผู้ประกอบการทั้งหลายแบบพยายามจัดมาเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามตลอด365วันเนี่ยเราต้องขายถูกไหมคะถ้าเราทำธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าโอเคผู้ซื้อแบบอาจจะไม่ได้ซื้อภายใน300วันนี้ก็แหละอาจจะซื้อวันไหนก็ได้วันใดวันหนึ่งแต่ถ้ามาเจอสิ่งที่แบบ
อือหือ
มันชวนใจมันน่าซื้อหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะตัดสินใจได้
ค่ะนะคะยั่วยวนใจ
แล้วก็ เราก็จะมีใช่เราก็จะมีรถให้ทดลองขับให้ลองนั่งดูเผื่อผู้บัญชาการที่บ้านแบบ
ค่ะ
ไหนๆก็พาท่านมาแล้วมาดูซิว่านั่งกันแบบครบทั้งครอบครัวแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นหลักการที่ดีเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย ไปไหนไปจะเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งนะคะอาจจะมีแบบ หลายๆครอบครัวที่มีกันอยู่แค่ท่านสองท่าน
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าบางครอบครัวเนี่ยเรายังติดอยู่ในสไตล์ที่ว่าเป็นครอบครัวใหญ่
อืม
แบบไทยๆ
อืม
นะคะก็จะมีคุณปู่คุณย่ามีคุณพ่อคุณแม่อะไรซึ่งเดี๋ยวนี้ทำให้การตัดสินใจในการซื้อรถเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึงเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือรถครอบครัวจะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น
อืม
โดยเฉพาะที่มีผู้อาวุโสอยู่ที่บ้านแล้วก็อาจจะมีท่านที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยอาจจะต้องการรถที่ให้ความสะดวกสบายเป็นพิเศษ
ค่ะ
รวมทั้งยังมีเรื่องของน้องหมาน้องแมวซึ่งถือว่าเป็น
อืม
สมาชิกของครอบครัวเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะไปไหนต้องไปด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าบางคนแบบไปไหนถ้าเกิดว่าน้องหมาน้องแมวไม่ได้ไปด้วยก็ไม่ไปนะถ้าเกิดไม่มีที่พักที่น้องเขาพักได้อะไรเงี้ยก็ไม่ไป
ค่ะ
ก็เลือกไปที่ที่แบบ
ค่ะเป็นห่วง
ดังนั้นไปกันทั้งคันรถธรรมดาก็อาจจะรองรับไม่ได้ก็ต้องเป็นรถพวกนี้
อ่าฮะค่ะก็เรียกได้ว่ามีแบรนด์รถยนต์และรถจักรยานยนต์
ค่ะ มอเตอร์ไซค์แล้วก็มี
เข้าร่วมนี่ประมาณสักกี่แบรนด์คะ
ค่ะ ตอนนี้เอารู้สึกว่านะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดจะคุยว่าแบรนด์ไหนไม่มาออกมันสะดวกกว่าแต่ถ้าเกิดอยากทราบนะคะเกิดแบบเผื่อท่านที่ยังไม่ได้มานะคะ ไล่มาก็มีทั้งไอออนรถจีน
ค่ะ
Mercedes-Benz มี BMW มี BYD มี Deepal มี Denza มี Ford มี Geely นะคะแล้วก็มี GWM มี Honda มี Kia มี Lotus มี MG Mini Mitsubishi นะคะ Nissan แล้วก็ Omoda Jaecoo แล้วก็ Porsche Toyota แล้วก็ Volvo แล้วก็ Xpeng แล้วก็ Zeekr ค่ะ
โอ้โหก็มาเกือบทั้งวงการแล้ว
เห็นไหม เดินดูเหนื่อยไหม แต่ว่าเรารู้ว่าแต่ละท่านที่มาเดินดูเนี่ยเหนื่อยดังนั้นที่หน้าทางเข้าของงานเราก็จะมีเวทีใหญ่ซึ่งแบบจะมีพวกการละเล่นการแสดงบนเวทีนะคะตอนตกช่วงเย็นก็มีคอนเสิร์ตให้ท่านได้ชมกันอย่างวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์
อ่า อืม
นะคะก็จะมีสุนทราภรณ์เผื่อให้ผู้อาวุโสในครอบครัวท่านมาร่าเริงกัน
อ่า โอ้ เออหาฟังยากแล้วนะคะไปงานนี้ได้ฟังสุนทราภรณ์ด้วยการแสดงด้วย
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคอนเสิร์ตแบบที่วัยรุ่นวัยจ้าบวัย อะไรทั้งหลายทั้งมวลเข้ามากีกากัน ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมาแล้วแบบให้ได้ความสุขทุกวัย
อ่าฮะก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
มีบันเทิงให้ด้วยนะไปแล้วก็
ใช่
เมื่อยเมื่อยเดินจนเมื่อยแล้วเนี่ยก็มา
เมื่อยก็ไปนั่งพักหน้าเวทีใช่
มานั่งหน้าเวทีก็ได้ฟังดูคอนเหมือนดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ
นั่งชิลๆค่ะแล้วก็เล่นเกม
อ่า
แจกรางวัลกันแจกของที่ระลึกอะไรแบบนี้ก็ มีทั้งวันมีทุกวัน
โอ้เป็นงานที่สนุกสนานด้วยนะคะเนี่ยไม่ใช่แค่
เพราะ
งานแสดงรถยนต์ทั่วไป
เราเน้น
อ่า
ใช่เราเน้นว่าให้ความสุขนะคะให้ความสุขกับคนที่มางานแบบอย่างสมมุติว่าหนุ่มๆสาวๆเขาจะไปเดินดูรถในฮอลล์คุณพ่อคุณแม่นั่งรออยู่ข้างนอกก็ไม่เหงา
อ่าฮะไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะก็ใครที่เดินไม่ไหวคุณพ่อคุณแม่เดินไม่ไหวก็มานั่งชม
ใช่ นั่งพักก่อน
อ่า
ก็นั่งหน้าเวทีเล่นเกมชมคอนเสิร์ตอะไรต่อมีอะไรไป
เออ อ่าฮะโอ้โหน่าสนุกสนานมากเลยนะคะก็
ค่ะ
เรียกว่า ปีนี้ดูเหมือนว่า รถยนต์ไฟฟ้า EV นี่ก็ได้รับความนิยม
ค่ะ
ค่อนข้างสูงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เนื่องจากมันเป็นเรื่องของ การใช้รถที่มัน เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปอะนะคะแบบ มันไม่เชิงว่ารถน้ำมันมันจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนเดิมเพราะว่า หลายแบรนด์หลายรุ่นที่ยังเป็นรถที่ใช้น้ำมันหรือเป็นรถยนต์ เขาจะเรียกว่าผสมผสานระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้าก็มีให้เลือกมากมายส่วนรถไฟฟ้าเนี่ย
ไฮบริดใช่ไหม อ่า
เยอะแยะเลยรถไฮบริดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าจริงๆทั้ง 100% เนี่ยก็คือแบบใช้ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายมันขึ้นอยู่กับชีวิตการดำเนินชีวิตของแต่ละผู้ซื้อแต่ละท่าน
อืม
ว่า เราเตรียมพร้อมรับมันขนาดไหนคือบางท่านเนี่ยเขาแบบเช้าขึ้นมาก็ขับรถไปทำงานเย็นลงก็กลับบ้านเอ้าใช้รถไฟฟ้าก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะคะแต่บางท่านชีวิตไม่ได้เป็นแบบนั้นหรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่สะดวกที่ฉันจะต้องไปหาที่แบบชาร์จไฟหรือว่าต้องติดตั้งระบบไฟใหม่ที่บ้านนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยก็เขาก็จะ ยังใช้รถยนต์ไฮบริดหรือว่าใช้รถยนต์น้ำมันอยู่ ซึ่ง
อ่า
อันนี้มันเป็นอะไรที่เน้นบอกไม่ได้ว่าอะไรที่มันได้รับความนิยมมากกว่ากัน
อืม
นะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันก้ำกึ่งนะมันก้ำกึ่งนะคุณนา
เอาเป็นว่า เท่าที่เห็นเนี่ยคนไปมุงกันเต็มทุกบูธเลย <laughs> นะคะน่าสนใจ
ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยมันแบบคือเราอยากให้ คนขายกับคนซื้อต่างคนต่าง happy นะคะเพราะว่าคนแน่นในงานเนี่ยนี่ก็แน่นมาตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ก็ยังถือว่าโอเคมากๆ
อ่ะ อันนี้เป็นเพราะโปรโมชั่นกระชากใจด้วยหรือเปล่าคะที่คนเยอะกันขนาดนี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ อันนั้นมีส่วน อันนั้นมีส่วนเพราะว่าถ้าเกิดจัดเฉยๆไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรก็คงไม่มีคนรู้เท่าไหร่ถูกไหมท่านประธานก็คิดว่า
ค่ะ
เราต้องประชาสัมพันธ์เยอะๆคนจะได้รู้ว่าณขณะนี้มีอะไรที่ไหน
อ๋อ
ก็จะเห็นแบบสารพัดบิลบอร์ดสารพัดแบบทุกอย่างนะคะพยายามทุกอย่าง
อืมเห็น บนทางด่วนคลองเตยนั้นใหญ่โตเลยนะ
ใช่มากใหญ่มาก
ผ่านไปก็เห็นค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมัน30เกือบ40ป้ายเนี่ยมันจะคิดเป็นเนื้อที่ก็ 7,000 กว่าตารางเมตร
โอ้
ถ้าคิดเป็นเนื้อที่นะคะ
โห
ทั้ง
ทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะคะ40กว่าป้ายเนี่ย
เนื่องจากอยากให้ happy อ่ะอยากให้ happy ทั้งคนซื้อคนขายคนขายมาแล้วต้องเขาอยากขายเขาต้องขายให้ได้ส่วนคนซื้อมาก็อยากจะได้ของดีๆดังนั้นอยู่ต้องมาที่นี่
อืม ค่ะนะคะอันนี้ป้ายบิลบอร์ดนะคะยังมีโฆษณาผ่านสื่อต่าง
สารพัด มีโฆษณาท้ายรถประจำทางที่เป็นรถไฟฟ้าก็มี
ๆอืมค่ะ
แล้วก็ไม่นับช่องทางออนไลน์อื่นๆที่เราแบบนำเสนอไว้ว่างานเรามีเมื่อไหร่อะไรขายอะไรทำไม
อ่าฮะ
มันยังไงแล้วก็ยิ่งณขณะนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือจากฮอลล์101ถึง104ที่เรามีนำเสนอรถสารพัดแบรนด์อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะคะ
อืม
ตอนนี้ณวันนี้ก็คือเรา
ค่ะ
มีเขาจะเรียกว่าอะไรเป็นงานน้องแล้วกันในโอกาสที่ครบ12ปีนะคะเราก็จะมีความพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้บรรยากาศมันครบครันยิ่งขึ้นก็คือเป็นฮอลล์100นะคะเป็นงาน
ค่ะ
Bangkok Auto Salon ซึ่ง เป็นงานระดับโลกเพราะว่าญี่ปุ่นถือลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเพื่อมาจัดในประเทศไทย
อืม
นะคะในนั้นก็จะมี
ค่ะ
รถที่ผ่านการตกแต่งรถที่มีการ modify คือได้ทั้งความสวยงามหรือจะเอาความแรงหรือจะเอาตัวแข่งหรือจะเอาชิ้นส่วนที่แบบเอามาตกแต่งแล้วมันจะแบบทำให้รถแบบ
อืม
ดูเลิศดูแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะมีมาให้ชมแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง31สิงหาคมเหมือนกัน
ถ้าไปวันนี้ก็ได้ชมสองงานเลยนะคะ
ก็เดินกับเดินเลย ใช่ตั้งแต่วันนี้แบบเข้าได้ทั้งสองงานค่ะ
อืมหมายถึงว่านี่ซื้อบัตรใบเดียวได้สองงานเลยเหรอคะ
เดินแล้วเดิน ใช่แล้วค่ะ
อืม
ใช่แล้วค่ะเพราะว่านี่คือหนึ่งในการฉลอง12ปีของเรา
แบงคอก ตลอน อืมค่ะก็
และ
ใครที่ชอบรถที่ตกแต่งสวยๆนะก็น่าไปชมด้วยอ่า
ประธานก็ขอเรียนนิดนึง ค่ะ ขอเรียนนิดนึงสำหรับบรรดา Pet Parents ทั้งหลายนะคะ วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษเล็กๆน้อยๆสำหรับแต่ละท่านที่นำน้องหมาน้องแมวใส่รถเข็นมานะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าท่านอยากจะร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ต้องเข้าไปในเพจ
ค่ะ ค่ะ
Big Motor Sale เพื่อจะ inbox ขอสมัครเข้าร่วมกิจกรรม
อ๋อลงทะเบียนไปก่อนใช่ไหมคะ
นะคะก็ ใช่ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยเผื่อ แต่ละท่านที่ต้องพาลูกรักมานะคะก็มาร่วมกิจกรรมกันได้แล้วเข้าไปในเพจ
อืม ค่ะ
Big Motor Sale ค่ะ
ค่ะใครที่จะพาน้องๆนะคะลูกๆน้องหมาน้องแมวไปเนี่ยก็เข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บของ
ค่ะ ค่ะ
Big Motor Sale ใช่ไหมคะ
ที่เพจ Big Motor Sale ค่ะ
เพจ Big Motor Sale ลงทะเบียนไป
ค่ะแต่ว่า ปกติเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่ต้องการเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยท่านมาที่นี่กันทุกวันเนี่ยถ้าพาน้องๆเข้ามาใส่รถเข็นมาก็คือเข้างานได้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเคโอเคถ้าพาไปเที่ยวเฉยๆใส่รถเข็นก็เข้างานได้เลย
ค่ะ ถ้าพาไปเที่ยวเฉยๆก็ ใช่ค่ะ
อ่าแต่จะร่วมกิจกรรมต้องลงทะเบียนหน่อยนึง
แต่ว่าถ้าร่วมกิจกรรมวันนั้นก็คือเข้าฟรี <laughs> เข้าฟรีแต่ต้องพาน้องหมาน้องแมวไปด้วยเข้าฟรีทั้งครอบครัวเฉพาะวันนั้นเฉพาะวันเสาร์ที่30
อ่า ค่ะ
ค่ะก็เป็นเจ็ดของ
งานนี้ไปสะดวกใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ที่จอดรถอะไรเยอะแค่ไหนอะคือ
อือหือ
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าอะไรมหาศาล
อืม ค่ะ
นะเข้าใจคำว่ามหาศาลนะเพราะมันเยอะมาก <laughs> แต่ว่าบางท่านแบบจะใช้วิธีก็คือขึ้น BTS มานะคะแล้วท่านก็แบบลงสถานีบางนาแล้วก็เดินเข้ามาแบบชิลๆไม่ต้องไปวนหาที่จอดรถ
ค่ะ
ไอเรื่องการหาที่จอดรถเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องเจออ่ะ
ใช่ อ่าฮะเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาสำหรับการไปงานต่างๆแต่ดูแล้วเท่าที่ไปก่อนนี่ก็ไม่ได้ต้องวนนานสักเท่าไหร่นะเพราะว่าจะมี
ใช่เป็นธรรมดา ก็ถือว่าสะดวกไม่เยอะมากใช่
เยอะนะ ที่จอดรถเขาเหมือนขยายเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องขยายเพราะว่าจำนวนคนที่เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆที่ไบเทคเนี่ยเขาก็
ขยาย อืม
เยอะไบเทคเขาพยายามแบบคืออำนวยความสะดวกสบายให้ได้ทุกอย่าง
อืมใช่ใช่เพิ่นก็
ค่ะยังไงก็เรียนเชิญ
ที่จอดรถก็มีเยอะอืม
มาค่ะ
ค่ะไปรถไฟฟ้าก็สะดวกดีนะพอลงสถานีบางนาใช่ไหมคะ เดินเข้าไปเลย
แล้วเดินมาอีกเล็กน้อย
อืม
เดินมาอีกเล็กน้อยแล้วก็เดินเข้างานได้เลย
ค่ะนะคะอ่าในช่วงท้ายๆของงานนี่โปรโมชั่นจะแรงขึ้นไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เผื่อว่ามีใครสนใจ นี้ค่ะ
อาจจะแรงหรืออาจจะไม่แรงต้องมาดูเองค่ะแบบอย่างบางทีแบบมีคนสอบถามกันเอ้ยมีรถอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือมีอะไรที่สนใจเป็นพิเศษไหมหรืออะไรยังอยากเรียนนิดนึงว่าขอให้มาเพราะว่าน่าสนใจทุกแบรนด์
เออ ค่ะ
ทุกรุ่น นะคะเขาแบบแข่งกันแบบเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยแบบเดินดูกันแบบตาลายอู้หูอู้หูอู้หูอะไรเงี้ยเราไปแอบเดินอยู่ข้างหลังท่านที่มาชมงาน ก็แบบก็รู้สึกภูมิใจว่าเรา
ค่ะ
ท่านประธานได้นำของดีๆมาให้กับผู้บริโภคนะคะถือว่าเป็นความ สำเร็จอย่างหนึ่ง ซึ่งเราภูมิใจ
ใช่ดูเหมือนได้มีโอกาสไปสอบถามบางบูธเนี่ยเขาก็จะพูดว่าพี่จองในงานนี้เนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษนะอะไรอย่างต่างคือเขาจะพูดถึงนะว่าจองงานนี้ได้พิเศษอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็เราก็ดีใจในส่วนนี้เพราะว่าขายได้ซื้อได้เนี่ยมันทำให้รายได้กระจายนะการจัดงานก็ทำให้รายได้กระจายถูกไหมคะเพราะว่าทุกส่วนทุกฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมีส่วนที่จะแบบคือได้รับส่วนดีๆไป
นะคะ อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อรถคันนึงแล้ว แบรนด์ที่เขาขายรถเขาได้อย่างเดียวมันไม่ใช่ถ้ามองให้ลึกๆเนี่ย คนที่มีส่วนร่วมในเรื่องรายได้เหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่อีกเยอะมันเป็นวงกว้างมาก นะคะดังนั้นก็คือแบบเราก็ดีใจอ่ะที่ท่านขายได้และก็ดีใจที่ท่านมีกำลังซื้อ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะอยากให้ทางคุณวิภาวีปิดท้ายนะคะ
ค่ะ ใช่
ในช่วงท้ายรายการค่ะใน
ค่ะ
ช่วงท้ายๆงานที่ถึงวันนี้ก็พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรที่เป็นกิจกรรมในงานบ้างแล้วก็มีอะไรที่ เชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปงานด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเรียนทุกท่านนะคะว่าจุดประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็คือการที่อยากจะให้ท่านได้นำเสนอของดีๆของที่น่าสนใจนะคะแล้วก็อยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยได้เข้ามาพบกับสิ่งดีๆที่เราเตรียมเอาไว้ในงานนะคะเมื่อกี้นี้ในเรื่องกิจกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่าเราอยากให้ทุกท่านที่มางานเนี่ยมีความสุขนะคะก็อยากจะแบบเชิญชวนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เข้ามาดูก่อนว่าอันนี้เป็นรถที่ท่านหมายตาหรือเปล่าหรือว่า มีอะไรที่เป็นพิเศษที่เชิญชวนให้น่าสนใจนะคะยังไงก็เรียนเชิญเพราะว่าที่นี่ถึงแม้ว่า จะไม่ได้มาดูรถนะคะแต่ท่านมาเดินเพลินๆมีบรรยากาศที่ดีๆท่านก็อาจจะแบบปิ๊งขึ้นมาก็ได้ว่า อันนี้มันน่าซื้อนะอันนี้เราน่าสนับสนุนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ไปแล้วอยากซื้อเหมือนกันวันก่อนนะคะต้องห้ามใจไว้หน่อยหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่ไม่ได้อาจจะไปใหม่เสาร์อาทิตย์นี้นะคะอ่า
ค่ะ ค่ะก็จบงานวันอาทิตย์ก็จะ
ไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอเรียนเชิญ
ไปตัดจบค่ะไปตัดจบว่าไปจองอาจจะไปจองก็ได้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้
ค่ะค่ะก็ถือเป็นการเปิดทางเลือกใหม่
เพราะว่า ค่ะได้ค่ะก็เรียกว่าเป็นงานใหญ่นะคะสำหรับงานในช่วงกลางปีนะด้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลาดยานยนต์ทั้งรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณวิภาวีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะ